คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงเศรษฐีบ้านทุ่ง วันนี้นะครับยายเมียนะครับจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอนั้น ติดตามชมกันเลยครับ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน
ชูขอแฉ TP1 เครื่องผลิตปุ๋ยเต็มสูตรลดต้นทุนได้มากกว่า 20% ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ที่จังหวัดอุดรธานี มีการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการด้านผ้าไทย ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ภายใต้โครงการสืบสานภูมิปัญญาและพัฒนาผ้าไทย โดยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยดร.วันดี กุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติมากมาย ร่วมกันเปิดงานนี้เจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะงั้นเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
พระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระพันปีหลวงนะคะที่ได้ทรงริเริ่มรื้อฟื้นเรื่องการทอผ้าไทยปีนี้เป็นปีที่ 50 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระองค์ท่านได้ทรงมาต่อยอดสืบสานงานแห่งพระพันปีหลวงในเรื่องของผ้านะคะในปีที่ผ่านมาได้ทรงพระราชทาน ลายผ้านะคะคือเรียกว่าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะคะว่าทั่วทุกกลุ่มทั่วประเทศนะคะได้กรุณาร่วมส่งผ้านะคะมาประกวดนะคะถึงวันที่31 พฤษภาคมนี้นะคะ
กำลังจะมาเรียนทอผ้ากับคุณแม่ค่ะ
อ้าวปกติหนูทำอะไรอยู่ลูก
เป็นพัฒนากรค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ
ก็อยู่กับที่ไม่ได้เก่งกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมอีกคนหนึ่งยกอีกคนหนึ่งสอดก็สวยนะคะเสร็จแล้วแอมมี่ก็ดึงป้านะคะ แล้วปุ๊กก็เนี่ยค่ะปุ๊กก็จะดึงมาท่านผู้ชมจะเห็นเนี่ยค่ะ อันนี้เหยียบค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับใช้เท้าเหยียบเลยแล้วก็สอดเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าลายขอเนี่ยทำยากมากต้องใส่ใจต้องร่วมไม้ร่วมมือที่สำคัญเวลาซื้ออย่าต่อนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่า ใส่ใจใส่ฝีมือใส่ความพยายามแล้วยังไม่ถึงเดือนเลย
ยังเลยค่ะ
แต่ทำเป็น
ทำเป็นแล้วค่ะคุณ
เพราะว่าคุณแม่สุสอน
ใช่ค่ะคุณแม่สุนาสอนทุกขั้นตอน
เพิ่งมาได้แค่3
เดี๋ยวปุ๊บ
วันค่ะ
3 วันจะทำได้
ค่ะ
แม่สอนจนทำเป็นเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหต้องกลับคุณแม่มากเลยผู้ชมต้องมานี่ปั่นได้เกือบ10เป็น10
ได้สัก
หลอดแล้วค่ะ ปกติแล้วเป็นพยาบาล
วันหยุด
ก็มาช่วยแม่ทอ
ก็มาช่วยแม่ทอ
แม่สอนไหม
สอนค่ะ
พ่อแม่พาทำมา
พ่อแม่พาทำ
ตาทวดยายทวดพาทำมา
โอ้ค่ะ
ลายนี้ได้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2527 ที่พระตำหนักภูพานจังหวัดสกลนคร
สอนมากี่รุ่นแล้ว
ก็หลายรุ่นค่ะในกลุ่มของบ้านหนองอ้อก็ดิฉันเป็นคนสอนมาเป็นคนแรก
ภูมิใจในตัวคุณแม่ที่คุณแม่ได้เป็นหนึ่งในสี่ทหารเสือของ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง
นี่คือกูรู สี่ทหารเสือของพระพันปีหลวง ถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ยิ่งทำแล้วมีความสุข
มีความสุข
ถ้าไม่ได้ทำแล้วแก่ไหม
ถ้าไม่ได้ทำรู้สึกว่าจะนอนไม่หลับแล้วไม่อยู่ไม่ค่อยดีค่ะ
นี่เรียกว่าผ้าลายอะไร
ลายมรดก โลกลายมรดกโบราณ
ที่สำคัญนี่คือ
ค่ะ
สี่เสือของ สมเด็จพระพันปีหลวง
สี่ทหารเสือ
สี่ทหารเสือของพันปีหลวง
ลายนี้ได้ รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ของ
ได้สร้อย
ได้สร้อยนี่ท่านผู้ชม
สร้อยพระราชทาน
สาธุเนี่ย สุนาศรีบุตรโคตรที่ทำคุณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ชุมชนและก็การพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนและพัฒนาชาติค่ะนี่คือครูหลวงสุนาศรีบุตรโคตรค่ะ
ผ้าของแม่
ให้ลูกให้หลานสืบ ต่อไป
สืบทอดต่อไป
สืบทอดต่อไป
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกับผมฟิวิกรได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 12:20 น.ถึงเวลา 12:45 น.สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ